สนับสนุนรายการโดย dreamcolor1 สัมผัสเลนส์ที่อ่อนนุ่ม ใส่สบาย ต้องฝาสีม่วงเท่านั้น sammyprincess เพื่อผิวขาวกระจ่างใส สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ bohktor ขนตาปลอมหลากสไตล์ ใครใช้แล้วต้องบอกต่อ
I can take you round the world. Hi, hi, happy, shiny day. 1 and 2 and 3 and 4, and let's get round the world.
แต่แดมแตมแตมแต่แดแดมแต่แดมแตมเย้ฉันขายกาแฟฉันเป็นร้านเบเกอรี่แต่ก่อนอื่นฉันต้องดูแลร้านของฉันให้มันดูสวยงามก่อน แต่แดมแต่แดมแต่แดมเช็ดลูกตานิดนึงหูขี้ตาเต็ม
อ้าวแย้วันนี้เธอขยันจังรดน้ำต้นไม้หรือยังอะ
รดแล้ว
น้ำก็ไม่มี
เฮ้ยไม่เจอกันนานเห็นความเปลี่ยนแปลงของหญิงแย้ไหมคะฉันสวยขึ้นหรือเปล่าอยากรู้ไหมว่าสัดส่วนฉันเท่าไหร่
อะไร เท่าไหร่หรอ
สะโพก40อก30น่อง20 บาทแต่พี่ชมพู่เปลี่ยนไปนะ
ทำไมอะ
ตั้งแต่นางมีคอนแทคเลนส์ มีคอนแทคเลนส์หนึ่งเดียวไม่พอผิวพรรณของนางดูผ่องแผ้วสดใสเด้งดึงหรือว่าลูกชิ้นแชมป์ฉันรักหนูได้ไหม
เมื่อคืนฉันมาร์กหน้าขอ sammyprincess ดูรูขุมขนสิ เนียนเวอร์
เราควรจะรดน้ำต้นไม้ต่อนะครับ
ไปใส่น้ำก่อนไหม
ได้เลย
พอไปเติมน้ำ
งั้นไปเติมสิอะ
โอเคโอเค
ฉันถูกระจกฉันถกอะไรฉันถูกระจกฉันถกต่างหู เด้เด้เด้เต้นดีกว่าพูดถึงการเต้นต้องยกให้น้องคนนี้นัตตี้ นัทธมน the best นะจ๊ะแต่ขอบอกเลยถ้ามาเจอหญิงแย้ตายจ้าเด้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  เฮ้ยนางมาเต็มว่ะนี่อย่าบอกนะว่าจะมาสอนฉันเต้นเพื่อแลกวิชาความรู้ในการทำเบเกอรี่มีทางหรอกเธอดูสิลูกค้าฉันแน่นร้านขนาดนี้
อ้าว
ได้ยังไง
มีแขกแล้วนี่
แขกอะไรนี่คนไทย
มาสอนเต้นกันแต่ว่าต้องแลกวิชานะ
วิชาอะไรสปชกลนกกน
เบเกอรี่
เริ่ม step แรก
โอเค step แรกนะคะวันนี้เราจะมาสอน break dance ตอนแรกนะคะเราต้องยืนแบบนี้นะคะแล้วก็จับคอทำคอเหมือนไก่นะคะแล้วก็นำไหลไว้น่ะ
เรากำลังอ้วกออกมาได้เลย
ใช่แล้วเขาเรียกว่า break dance
จริงเหรอ break dance นี่ต้องทำอย่างนี้จริงเหรอ
แต่คอได้แล้วแต่เอาใหม่1 2 3
แดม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  เดี๋ยวเราต้องมีตั้งชื่อเกาหลีด้วยอันนี้ยาลูฮีคิมจองอิลอันนี้แม่นางลีลีเหีย
โอเคอันนี้เป็น step แบบว่าง่ายๆนะคะก้าวขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ1
1 2 3 4
5 6อุ้ยท่านี้ basic ง่ายๆเบเบ้มากค่ะทำขนมมั่งเหอะเมื่อไรจะสอนอ่ะ
อ๋อ นี่ยังบอกไม่หมดเลย
หมดแล้วทางเยอะด้วยนะ
เอาไป ไปเถอะ
ไปทำขนมได้แล้ว
รีบทำ
สนับสนุนรายการโดย Contact Lens Dream Color One ผลิตภัณฑ์ sammyprincess ขนตาปลอมบอกต่อ
เย้
โอเค
ได้ทำแล้วสักที
เราก็จะมาทำขนมกัน
ใช่มาเดี๋ยวเราเริ่มกันยัง
Yes.
วันนี้เป็นเทปรายการที่เกิดขึ้นครั้งแรก
เทปแรกของรายการเรา
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Bake Up Cafe ค่ะ
เย้ แนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะนัตตี้ นัทมนนะคะ เป็นแขกรับเชิญเทปแรกเลยวันนี้
โอ้เปิดซิง
เย้เป็นเกียรติมากเปิดซิงเลย
When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are.
เมื่อกี้น้องได้เต้นโชว์ไปแล้ว
ร้องเพลงดีกว่าถ้าอย่างนั้น
โอเคเอาเพลงอะไรคะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย
จะเล่า
เขาร้องให้เขาร้องทำไปร้องไปเต้นไปดีกว่าโอเค
Yeah โอเคค่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
วันนี้จะเป็นคุ้กกี้เพื่อสุขภาพ
ดีเลยค่ะสำหรับผู้หญิงจะได้ไม่อ้วน
คุ้กกี้ของเราวันนี้นะคะ มีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตด้วยข้าวโอ๊ตก็จะเป็นไฟเบอร์ให้กับร่างกายของเรา
เริ่มเลย
เราจะเริ่มจากการเปิดเตา
เริ่มจากการเปิดแก๊ส
Yeah
นี่เราเปิดกันจริงจังมากเลยนะ แต่เปิดไม่ติดไงเสียบปลั๊กหรือยังครัช
เฮ้ย เสียบแล้วเปิดแล้วด้วยคุณ
หรือว่านี่ระบบสั่งการด้วยเสียง
ไม่ใช่
เปิด
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนิโคล
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะมา
อุ้ย
โอ
แล้ว
เปิดเลยเห็นไหม
เพเอา พี่ชมพู่คิดชื่อหรือยังคะว่าจะชื่อเมนูนี้ว่าอะไร
ชื่อเราก็ต้องสวยเหมือนหน้าตาถูกไหมก็เป็นคุ้กกี้สีดำๆเป็นเม็ดๆแต่ยายนึกถึงอะไร
มันหอมจริง
นึกถึงอาหารปลา
แต่พี่นึกถึงขี้แพะเมนูวันนี้ก็จะชื่อคุ้กกี้ขี้แพะค่ะ
คุ้กกี้ขี้แพะ
I can take you round the world. Hi, hi, happy.
ไปเอานมกับช็อกโกแลตในตู้เย็นมาเลย
ได้
เราเป็นนักเต้นเราต้องมีการรูดตู้เย็นเอาไม่ใช่
โอ้โห ไม่ใช่เราต้องทำการใส่นมไปก่อนนะคะ
ว้ายไม่ใช่แล้วนมนั้นน่ะ
ลองดิ
เราก็จะต้อง
โอ้เย
เอ้ย
่
เดี๋ยว
เราใส่เข้าไปในปริมาณประมาณนี้เนาะ
โอ้โหนี่มีการทอดไข่เจียวเกิดขึ้นนะครับ
ช็อกโกแลตด้วยน้องนัทช็อกโกแลต
ใช่เลย
มันหอมจริงจังนะ
ด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าเราให้น้องนัทร้องเพลงให้ฟังด้วย
โอ้เย่
ไหนดมนะ
อุ้ย
ถ้าโดนปลายซิลิโคนชันสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการตามไปถ่ายที่โรงพยาบาลน้องนัทปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
20
20 ปีบริบูรณ์แล้วนี่เรียนอยู่ชั้น
มา จบแล้วค่ะกำลังจะเข้าม.รังสิตแต่หนูถือว่าเข้าช้านะแล้วหนูรู้สึกว่าหนูทำช้าด้วยไม่แล้วเนี่ย
ทำช้าด้วย
น้องนัทต้องไปเอาข้าวโอ๊ตในตู้เย็นมาอีก
โอเคค่ะอันไหนคือข้าวโอ๊ตคะ
มันดูน่ารัก
เออใช่ค่ะ
หอมอะหอมช็อกโกแลตมากอะน้องนัทจะเข้ามอรังสิตจริงๆหรือไม่ครับ
เข้าแล้วค่ะคือเขาเรียกว่าอะไรนะหนูไปอันนี้เรียบร้อยแล้ว
คณะ
จ่ายค่าเทอมอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วค่ะนิเทศค่ะ
อ๋อ
ใช
แล้วส่เปคผู้ชายในฝันล่ะ
อุ้ยทำไมข้ามไปเรื่องนี้วะสเปคผู้ชายเหรอคะ
ค่ะ
ชอบบอกว่าดู bad bad หน่อย
ดู bad bad
แลแลจะเจ้าชู้แต่ว่าไม่เอาเจ้าชู้นะ
ก็คือชอบคนดำๆนะคะแบบ bad bad ซูบารุ
ไม่ใช่ยังไงคือดูเหมือนจะเจ้าชู้แต่ว่าไม่เจ้าชู้อะไรอย่างงี้
แล้วพี่จะได้ฟังเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย
พอดีว่าหนูร้องแบบเพลงไทยอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเป็นนะคะหนูก็เลย
อินเตอร์ว่างั้น
หนูก็เลยต้องร้องเพลงนี้นะคะ
เออ จ้ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่าพึ่งดิรอฟังอยู่เอาให้ได้สักท่อนหนึ่ง
คือ พ่อค่ะเดี๋ยวเสียเพลงฉันก็รักของฉันไม่ผิดใช่ไหม เธอมีสิทธิ์อะไรร้องได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
อ้าว
เวลาร้องเพลงโชว์ในรายการเนี่ยเราต้องเลือกเพลงที่ถนัดเว้ยเราไม่ใช่ว่าเลือกเพลงที่จำเนื้อไม่ได้แล้วมาร้องนะครับ
ใช่ คือรู้สึกว่ามันฮิตแล้วก็พอร้องมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันเอ้ยมันแบงค์ไปเลยเราจำเนื้อไม่ได้
แล้ว มันยังไงต่อ
เราก็ต้องเลือกเพลงใหม่นะคะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ในระหว่างที่เราทำคุกกี้มันจะเสร็จแล้วอุ้ยอย่าดู
อืม
จ้ะ
หน้าตาตอนนี้เดี๋ยวว่าดูตอนอบเสร็จแล้วกันเนาะเอาเพลงนี้ดีกว่าเพลงสากลเนาะ
จริงเหรอ ไม่อยากฟังเพลง
สากล
Mercy Yeah yeah yeah
โอ้โห
yeah yeah yeah
เย้เย้
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็ต้องไปแล้วใช่ปะคะเราก็เลยจะมาร้องเพลงนี้นะคะอยู่ต่อเลยได้ไหม
ค่ะ
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ก็รู้จังหัวใจ ฉันอยู่ที่
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้กินคุ้กกี้ขี้แพ้
การอิมพอไว้เนื้อเพลงตอนจบด้วยขอบคุณมากนะคะ
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวขอเข้าเตาอบก่อน
อุ้ยแต่อุ้ยนี่ไม่โอเคนะคะ
นึกออกแล้วเพลงสากล If I Ain't Got You Baby
ก่อนอื่นเราอันเนี้ยเข้าเถอะพี่อายเขา
เดี๋ยวก่อนตอนนี้คน follow เท่าไหร่ละ
1,200,000ค่ะ
เฮ็ดเท่
มันเยอะมาก
เฟดเฟ่
แย่สู้ได้ยัง
เลย
สู้ไม่ได้ยอม
อุ้ยพี่แย้ไป 1.5 ล้านแล้ว
เอาจริงนะรู้สึกแบบว่ายอด follow ตอนหลังมันหลอกลวงคือเหมือนกับว่าเขาโดนบังคับให้มา
ไม่ใช่
follow เรา
เหมือนเป็น feel
อือหือ
เหมือนกับ
แบบว่าสมัคร
อือหือ
โอ้
Socialcam ปุ๊บก็ติดตามอัตโนมัติ
ใช่ อะไรอย่างนั้นไงแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเราก็
อืม
แต่มันก็ดีนะเพราะว่ายอดขึ้นนะ
ถือว่าเราได้ยอด โอ้ยอดอาหังกามากยอดกดไลค์ก็เยอะแต่ยอด dislike เยอะกว่า
ก็เยอะด้วย
ไม่ใช่อยากจะฟังน้องนัตตี้ร้องเพลงสากลบ้าง
โอเคค่ะ Some people want it all, but I don't want nothing at all if it ain't you, baby. If we got it, you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah.
คิดอะไรกับช่างภาพท่านนี้หรือเปล่าครับพี่เขาท้องอยู่
ว้ายเขาจะคลอดแล้วหรือเปล่า
อ้ว น
พี่เวียนเขาแมวแบบฟุบอย่างเอย่างนี้เลย
ใช่ฉันเห็นกับตาเลยฉันเห็นขนาดว่ามันสามารถจะ minimize size มันได้
พี่แอทำร้าย
การร้องเพลงนี้ได้ไปเรียนมาบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเรียนร้องเพลงค่ะแต่ว่ามีตอนปีที่แล้วเคยไปเข้ารายการประกวดช่อง 9ก็แล้วเขาก็จะให้แบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าไปในบ้าน3 เดือนแล้วเคยได้เรียนในช่วงนั้น
แล้วปกติไม่ได้อยู่บ้านอยู่คอนโดเลย
แล้วมีแฟนหรือยัง
แบดแล้วก็แบดด้วยไม่มีค่ะโสดสนิท
โอเค
โสดสนิทมากนะ
ซิงเกิล มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
เอาเป็นเพศอะไร
10
แสดงว่านางเคยเป็น
เพศผู้หรือเพศเมีย
ใช่ค่ะเคยคบทอมด้วยเรียนหญิงล้วนไงตั้งแต่เด็กคือเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็เรียนผ่านหรือไทยคบหมดคุยกับทอมอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนเป็นทอมตอนแรกเหมือน
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ยใช่ไหม
feel แบบว่ากลัวผู้ชายในตอนเด็กๆเพราะเราเรียนหญิงล้วนตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะอนุบาล1เลยแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ย
ค่ะ
กลัวผู้ชาย
คุยกับผู้หญิง
กลัวว่าผู้ชายจะมาขโมยหัวใจของเราไป
ไอ้ยะ
กลัวป่ะที่ยืนกันหัวโดยเลย
เสร็จแล้วแย้คุกกี้
เอาเหรอ
เย้
ของพี่ชมพู่นะคะหน้าตาดีมาก
โอ้โหสวยมาก
ทำไมหน้าตาเป็นเงี้ย
อ่ะพี่ชมพู่ถือส่วนอันนี้ของแย้นะคะแย้แอบไปทำหลังร้านมา
โอ้โหพี่ชมพู่
ลองชิมดูก่อนอย่าดูหน้าตาเคยเห็นไหมแบบ
พี่ชมพู่ อุ้ยชิมอันนี้ดีกว่า
หน้าสวยหลังเน่าอ่ะน้องนัท
I can take you round the world. Hi, hi, happy, shiny day. 1 and 2 and 3 and 4, and let's get round the world.
อันนี้แหละ
โอเคกว่า
คุ้กกี้ขี้แพ้ของจริง อร่อยมาก
ฉันขอชิมของเธอแล้วกันนะ
ไม่ได้
ของฉันไม่สวยเลย
วาง แบบนี้ อร่อยมากเลยค่ะ
พี่เอ
คอนเซ็ปต์รายการของเรานะคะทุกคนต้องอร่อยมากน้ำตาลเสร็จไม่ต้องเอาไปอบนะครับ
ก็คือ หนูกินยาวแล้วแหละ
ทิ้งไว้ให้แข็งแล้วก็ทานได้เลยนะคะ
ใช่มีผลงานอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมบ้าง
ก็คือตอนนี้จะมีเป็นรายการทางแบบเคเบิลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รายการแบบนี้ก็จะมีให้ดูได้ในทาง
รายการแบบมี
Social
Socialcam
สาระ
Network
ใช่
แบบนี้
นะคะ
รายการมีสาระแบบนี้นะคะรายการทาง Socialcam อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเรื่องชีวิตส่วนตัว and ล้วงลึก and ล้วงลึกอย่างนี้เลยก็สามารถติดตามได้เพราะเราจะมีโพสต์ให้ดูใน Socialcam ตลอดนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวยะจะเอาไปเสิร์ฟก่อนนะครับเอาไปเสิร์ฟลูกค้า
มันอร่อยมากนะไม่เอาเอากลับไม่เอานะเอากลับ
เอา
เอากลับไปไหน
ระวังตก
เอากลับบ้าน
อ๋อ
นะ
เอากลับไปเสิร์ฟลูกค้าน่ารักมากเลย
No เอากลับบ้านจ้าบ๊ายบา
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวก่อนที่เราจะวิ่งตามน้องนัทไปนะคะเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ประจำวันนี้ก่อนนะคะอย่างแรกเลยคือ dreamcolor1 ฝาสีม่วงใส่สบาย
อย่างที่สองนะคะผลิตภัณฑ์เสริมความงาม sammyprincess ค่ ะ
และสุดท้ายค่ะ bohktor ขนตาปลอมหลากหลายสไตล์ใครใช้แล้วก็ต้องบอกต่อ
บอกต่อ
แต่ตอนนี้เราสองคนต้องไปต่อแล้วแหละไปแล้ว
ไปแล้ว
ว้ายเสร็จจะ โจ้ เขารั่วนี่ว่า
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย แยะ
นั่นไง
ไปเร็วของหาย
อะไรหายไป
คอนแทคเลนส์หาย
หายไปหย่อมนึงเลยอ่ะ
ตาม
ฉันจะไปทวงลูกตาเธอคืนมาเอาลูกตาฉันคืนมาลูกตาฉันลูกตาฉันลูกตาฉัน
แย่ไปกันหมดแล้วฉันขโมยบ้างอยากได้มาตั้งนานแล้วเซตเนี้ยเขาบอกว่าขาวเวอร์
I can take you round the world. Hi, hi, happy, shiny day. 1 and 2 and 3 and 4, and let's get round the world.